สิ่งที่เราได้จากการขุดก็คือกระดูก นักโบราณคดีก็ต้องรู้เรื่องกระดูกพอสมควร ในขณะเดียวกัน ถ้ามีคนที่เป็นมีความรู้ทางแพทย์เข้าไปช่วยด้วยงานมันก็จะไปได้หลายทาง ทีนี้เมื่อขุดกระดูกออกมาได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถหาอะไรได้บ้าง อันแรกก็คือหาลักษณะปกติของกระดูกอันนั้น ข้อแรกเลยกระดูกที่ขุดมาได้นี่ผู้ชายหรือผู้หญิงสูงเท่าไหร่ อายุและจากนั้นแล้วมีลักษณะจำเพาะอย่างไร และต่อจากนั้นไปก็เป็นเรื่องของความรู้ทางพยาธิวิทยา ซึ่งวิชาในหมวดนี้เนี่ยจะเรียกว่า Paleopathology วิชาว่าด้วยโรคที่พบในคนสมัยโบราณก่อนประวัติศาสตร์นะครับ คนสมัยโบราณเนี่ยกินอาหารซึ่ง ซึ่งมันเหนียวมันหยาบ เพราะนั้นฟันก็จะสึก แล้วในกลุ่มที่บ้านเก่าก็พบฟันผุเนี่ยเป็นจำนวนมาก ฟันสึกก็เยอะ พบกระดูกหักบ้างไม่มากนักนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีลักษณะอื่นๆ ซึ่งแสดงว่าเป็นโรค จะเป็นโรคของกระดูกเองหรือโรคของเนื้อเยื่ออื่นก็ได้ เช่น โรคการอักเสบของกระดูกอย่างอันนี้นะครับ อันนี้เห็นนูนขึ้นมา นี่กระดูกหน้าแข้ง แล้วก็มีหลุมอยู่ อันนี้คือ การอักเสบของกระดูกนะครับ โรคอีกหลายโรคเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดร่องรอยที่กระดูก ยกตัวอย่างเช่นอหิวาตกโรค ถ้าไม่ก่อให้เกิดร่องรอยที่กระดูก ก็ตอบไม่ได้ว่าเคยมีหรือไม่ นะครับ เพราะนั้นถ้าจะไปเขียนบอกว่าคนโบราณ มีอหิวาตกโรคเยอะ อันนี้เขียนไม่ได้ แต่ถ้าถามคนโบราณคนก่อนประวัติศาสตร์มีวัณโรคไหม มีครับ เพราะวัณโรคนั้นทำให้เกิดลีชั่นที่กระดูก สำหรับกะโหลกของ ที่บ้านเก่าเนี่ยก็จะมีอยู่กะโหลกหนึ่งซึ่งมีร่องรอยมีรูที่ น่าจะเป็นการเจาะกะโหลกเพื่อการรักษา ทีนี้ปัจจุบันเขาเจาะกะโหลกทำไมถ้าเผื่อว่า มีเลือดออกข้างใน ก็เจาะรูแล้วก็ดูดเลือดออกถ้าโตก็เจาะหลายรูเสร็จแล้วก็เอาเลื่อย เลื่อยซึ่งเป็นเหมือนกับ เหมือนกับโซ่นะครับ สอดจากรูหนึ่งไปอีกรูหนึ่งแล้วก็ชักเพื่อตัด ตัวกะโหลกออกเป็นชิ้น การจะตัดก็ต้องรู้ว่าข้างล่างมีอะไร ไม่ใช่ไปตัดตรงหลอดเลือด เราก็ไม่รู้ว่าคนโบราณเนี่ยเขารู้จักอนาโตมีตรงนี้ไหม แต่สิ่งที่เราได้รู้ก็คือมีบาง แห่งที่มี เทคโนโลยีในการทำ ของในประเทศไทยนี่มีอยู่ที่ที่บ้านเชียงก็มีที่ลักษณะมีรูที่ น่าสงสัยว่ามีการเจาะ